วันได้รับคำบังคับ ดังนั้น จากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานดังกล่าวปรากฏอย่างชัดแจ้งว่าการกระทำของนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหรือนายนาราวิทย์ชยะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมและเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อศาลแพ่งพระโขนงมีคำพิพากษาและคำบังคับแล้ว ปรากฏว่านายพีรวิทย์ไม่เคารพกฎหมายไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ประชาชนเป็นการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ ข้อ แปด สมาชิกและกรรมาธิการต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละโดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสิ่งสูงสุด ข้อ เก้า สมาชิกและกรรมาธิการต้องรักษาไว้และปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับประชุมสภาและมติของที่ประชุมโดยเคร่งครัดข้อ สิบ สมาชิกและกรรมาธิการต้องรักษาไว้ ซึ่งชื่อเสียงของสภาผู้แทนราษฎรและไม่กระทำการใดๆอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของประเทศชาติและสภาผู้แทนราษฎร จึงเวียนมาเพื่อโปรดทราบและดำเนินการตามกฎหมายและอำนาจหน้าที่ต่อไป หากผลเป็นประการใดโปรดแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง